ข่าวเดินออกกำลังกายวันสุดท้ายของงานพุทธาภิเษก วันท้ายสุดของงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่บวรราชธานีอโศก ในเช้าวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา ท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก ก็ได้นำชาวชุมชนกว่า ยี่สิบ คนค่ะ เดินออกกำลังกาย โดยเริ่มต้นที่ศาลาฮับต้อน เข้าชุมชนคุ้มเฟสหนึ่ง ลงไปที่ริมแม่น้ำมูล ผ่านเข้าชุมชน จนกลับมาถึงหน้าองค์พระพุทโต ระยะทางกว่า สี่ กิโลเมตรค่ะ มาถึงที่หมายก็ถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกที่หน้าองค์พ่ออภัย และก็บริเวณลานสะโพ เป็นอันสิ้นสุดจบงานพุทธาภิเษกสุดยอดปาฏิหาริย์ครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ของชาวบวรราชธานีอโศกค่ะ
ก็ยอมแพ้ได้ ความบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะชนะทุกสิ่งในโลก ในที่สุดแต่ท่านมันต้องมีในที่สุดด้วยนะคะ
ข่าวอัปเดตงานระบบไฟฟ้าลงใต้ดิน เมื่อวันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมงานไฟฟ้าชุมชนก็ได้แจ้งดับไฟฟ้าที่ตึกเฮือนศูนย์ โรงปุ๋ย อาคารบวร อาคารวิทยาลัย เรือม่วง เฮือนตลาด ชุมชนคุ้มเฟสหนึ่ง ประปาชุมชน ครัวกลาง เฮือนโสเล ในช่วงกลางคืนค่ะ จุดละ สอง ชั่วโมงบ้าง ห้าถึงหก ชั่วโมงบ้าง เพื่อเชื่อมระบบไฟฟ้าลงดินเข้าตู้ควบคุมที่ศาลาฮับต้อน นำโดยศิษย์เก่าอาร์ต ก็ได้พาน้องๆ ทั้งศิษย์เก่า นักศึกษาอาชีวะ และนักเรียนสัมมาสิกขาฐานไฟฟ้า ช่วยกันเชื่อมระบบสายไฟฟ้าลงดินเข้าสู่ตู้ควบคุม เป็นการเรียนรู้คู่กับการปฏิบัติจริงของการศึกษาในแบบสัมมาสิกขาของชาวอโศกข่าว กิจกรรมปันสุขใต้ร่มโพธิ์ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชุมชนราชธานีอโศก ได้จัดกิจกรรมปันสุขใต้ร่มโพธิ์ ที่ลานร่มโพร่มไทร ข้างสวนน้ำตก หน้าองค์พระพุทโต ในงานมีโรงบุญแจกข้าวสารเหนียวให้กับผู้ที่ลงทะเบียนจำนวน หนึ่งร้อย ถุง มีโรงบุญอาหารมังสวิรัติแจกฟรี ที่สมาชิกชาวชุมชนได้ร่วมกันทำ ร่วมกันแจก มีทั้งก๋วยเตี๋ยว ข้าวหมกเห็ดสมุนไพร ขนมจีนส้มตำ และเฉาก๊วย ส่วนเวทีก็มีกิจกรรมสาระบันเทิงของชาวชุมชน นักเรียนอนุบาลตุ๊กติ้ว และนักเรียนสมุนพระราม ฟังธรรมจากท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโก กิจกรรมทั้งหมดเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมบุญนิยม ในเรื่องของกินอาหารมังสวิรัติ ล้างจานล้างใจ แยกขยะให้ถูกที่ถูกทาง ดนตรีสาระบันเทิงก็มีแต่พอเหมาะ มีชาวชุมชนมาลงทะเบียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน ประชาชนที่มาร่วมงานก็กว่า สี่ร้อย คน รวมผู้ที่มาร่วมงานได้ลงทะเบียนกว่า ห้าร้อยห้าสิบ คน แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ข่าวเก็บหอมแดงที่นาโม เมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องชาวบวรราชธานีอโศก ช่วยกันโหมแหงเก็บหอมแดง อาแก่งทำและทีมงานปลูกไว้เมื่อช่วงหลังน้ำลดค่ะ ที่บริเวณนาโมบนพื้นที่จำนวนสองไร่กว่า ช่วยกันเก็บให้เสร็จก่อนที่ฝนจะตกลงมา ก็เป็นพันธุ์หอมแดงมาจากจังหวัดศรีสะเกษเนื่องจากปีนี้แปลงหอมแดงมีวัชพืชขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้ได้ผลผลิตน้อยกว่าปีก่อน แต่ว่าหอมแดงที่ช่วยกันเก็บนี้ ยังถือว่าได้ผลผลิตค่อนข้างดี มีเพียงพอสำหรับแบ่งปันให้พี่ให้น้องด้วยค่ะ
อ๋อธันวาปลูกธันวานะ อ่าปลูกธันวา ปีนี้เราทำหญ้าไม่ทันนะ เออทำหญ้าไม่ทันก็เลยเป็นเป็นเป็นงานยากมากเลยปกติแล้ว เอ่อหอมก็ไม่เชิงยากนะแต่ทีนี้ว่า ข้อสำคัญคือคือต้องทำหญ้าให้ได้โดยเฉพาะช่วงเล็กๆเนี่ยนะ เออพอทำหญ้าไม่ได้เนี่ยมันก็เนี่ยมีมีปัญหาปกติแล้วเราไม่ต้องมาใช้เสียมขุดกันอย่างนี้หรอก ถอนเอาถอนเอาถอนเอา
ข่าวทีมนาเพาะกล้าข้าว ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงขณะนี้ ทีมชาวนานำโดยอามั่นแม่นกาการดี และทีมชาวนาคณะศิษย์เก่า ต่างร่วมแรงช่วยกันเพาะกล้าข้าวเจ้า พันกขสี่สาม และกขเจ็ดสิบเก้า ซึ่งจะปลูกบนพื้นที่จำนวน เก้าสิบ ไร่ ก็จะพัฒนาระบบเพาะกล้าใหม่ บนพื้นที่แห้ง ซึ่งก็วางฐานต้นกล้า ให้สะดวกแก่การขนย้ายออกไปดำนา ซึ่งก็ไม่ต้องลุยโคลนขณะขนย้าย เพื่อเตรียมความพร้อมจะดำนา ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ
ในวันจันทร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา อาจารย์ดอกเตอร์ประเสริฐประสมรัก ประธานหลักสูตร สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต พร้อมด้วยทีมงาน โครงการจัดตั้งวิทยาเขตอำนาจเจริญ มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มาประชุมร่วมกับผู้ใหญ่บ้านติ๊กขวัญหินแก้ว และตัวแทนฐานงานชุมชน มีท่านสมณะฟ้าไทยสมชาติโกเป็นประธานในที่ประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมโครงการก่อนจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อนักศึกษาคณะสาธารณสุขศาสตร์จำนวน สี่สิบห้า คน เพื่อจะมาฝึกอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน เรื่องการจัดการขยะชุมชนอย่างเบ็ดเสร็จ ก่อนกลับตัวแทนชุมชนได้พาคณะอาจารย์ไปดูฐานงานฐานผลิตของชุมชนด้วยค่ะ